สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training ชุดการเรียนรู้ Network ด้วยตัวเอง สำหรับขั้นตอนนี้ครับเราก็ยังคงปูพื้นฐานในเรื่องของ Data Communication หรือว่าการสื่อสารข้อมูลกันต่อนะครับ โดยที่เราจะทำการเรียนรู้นะครับในเรื่องของ Direction of Data Flow Direction of Data Flow หรือว่าทิศทางของการไหลของข้อมูล หรือว่าทิศทางของการสื่อสารของข้อมูลนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 3 ประเภท เรามาทำความรู้จักในประเภทแรกกันก่อนก็คือ Simplex นะครับ Simplex ก็คือการสื่อสารที่เกิดขึ้นในเพียงทิศทางเดียวนะครับ ตลอดเวลาการเชื่อมต่อ โดยจะมีเพียงอุปกรณ์เพียงชุดเดียวเท่านั้นที่ทำหน้าที่ส่งข้อมูลนะครับ หรือว่าเป็น transmitter และอุปกรณ์อีกชุดหนึ่งครับทำหน้าที่รับข้อมูลหรือว่า receiver นะครับ Simplex นะครับ การสื่อสารในทิศทางเดียว ตัวอย่างที่เราสามารถที่จะพบเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับก็คือการกระจายเสียงของสถานีวิทยุต่างๆนะครับหรือสถานีโทรทัศน์ต่างๆนะครับ สถานีส่งก็จะส่งมายังเครื่องรับเพียงทิศทางเดียว เราจะไม่สามารถที่จะใช้เครื่องรับนั้นส่งกลับไปยังสถานีได้นั่นเองนะครับ หรือว่าการสื่อสารในลักษณะของ Simplex ก็คือ การสื่อสารในทิศทางเดียวนะครับ ทางฝั่งของ transmitter หรือว่าชุดที่ส่งนะครับ ยกตัวอย่างเช่น กรณีของวิทยุกระจายเสียงต่างๆนะครับ ซึ่ง Simplex ก็จะเป็นการสื่อสารในลักษณะของ one direction นะครับ หรือว่าการสื่อสารเพียงทิศทางเดียวนะครับ ไม่สามารถที่จะสื่อสาร กลับไปได้นะครับ หรือว่าอาจจะมีการบังคับให้สื่อสารได้เพียงแค่หนึ่งทิศทางเท่านั้นนะครับ ดูทิศทางการไหลของข้อมูลในแบบที่ 2 ครับก็คือ half duplex นะครับ half duplex ก็จะเป็นการสื่อสารระหว่างทางฝั่งของผู้ส่งและผู้รับนะครับ แต่ว่าจะผลัดกันส่งและผลัดกันรับ จะต้องมีช่วงเวลาในการที่จะรอรับข้อมูลและรอส่งข้อมูลนั่นเองนะครับ half duplex ก็คือการสื่อสารของอุปกรณ์ 2 ชุดที่สามารถส่งและรับข้อมูลได้นะครับ แต่จะต้องมีช่วงเวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง โดยที่จะต้องรอในการรับข้อมูลและรอในการส่งข้อมูลนะครับ เช่น การสื่อสารลักษณะของวิทยุสื่อสารต่างๆนะครับ สื่อสารลักษณะของการบังคับการสื่อสารที่ต้องมีการรับข้อมูลจนเสร็จสิ้นก่อนถึงจะส่ง ข้อมูลการสื่อสารได้นะครับ ยังไม่สามารถที่จะส่งข้อมูล ได้พร้อมกันนะครับ เพียงแค่เปลี่ยนกันระหว่างทางฝั่งของผู้ส่งและผู้รับ แบบที่ 3 ครับก็คือแบบ full duplex นะครับ แบบ full duplex ก็คือสามารถที่จะส่งและรับได้ตลอดเวลานะครับ เราสามารถที่พบเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือการคุยโทรศัพท์ในปัจจุบันนะครับ หรือว่าการที่จะ ใช้ คอมพิวเตอร์นะครับในการที่จะโอนถ่ายข้อมูลต่างๆนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ทั้ง 2 ชุดสามารถที่ส่งและรับข้อมูลในขณะเดียวกันได้นะครับ แต่ต้องมีข้อกำหนดเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือสัญญาณที่สื่อสารจะต้องมีการรองรับ ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อาจจะทำได้ 2 รูปแบบก็คือการเชื่อมต่อในลักษณะของช่องสัญญาณ 2 ช่องนะครับ โดยที่แต่ละช่องนั้นจะทำการโอนถ่ายข้อมูลในทิศทางที่ตรงกันข้ามกัน ฝั่งส่งก็ส่ง ฝั่งรับก็รับนะครับ การเชื่อมต่ออาจจะมีเพียงช่องสัญญาณเดียว แต่สามารถที่จะ โอนถ่ายข้อมูลได้ทั้ง 2 ทิศทางนะครับ คือแบบโทรศัพท์เคลื่อนที่และโทรศัพท์คู่สายต่างๆ เป็นต้นนะครับ และนี่ก็คือรูปแบบของทิศทางการไหลของข้อมูลนะครับ ก็จะมี อยู่ 3 รูปแบบก็คือ Simplex นะครับ Half Duplex และ Full Duplex นะครับ ส่งแบบทิศทางเดียว Simplex สลับกันรับและส่งก็คือ Half Duplex นะครับ และสามารถที่จะส่ง และรับได้พร้อมกันก็คือ full duplex นะครับ และนี่ก็คือพื้นฐานของ Data Communication ในเรื่องของ Data Flow นะครับ หรือว่าการไหลของข้อมูลครับ ขอบคุณครับ